เดี๋ยวมาเลย
โกยัง
go โอ้ <laughs> โอเคทับทิมมาเจอสวนเล่นอันใหม่อีกแล้ว เล่นน้องเลยลูก ทีมมาปีนทางนี้ก่อนก็ได้มา นี่
เหรอ
ทับทิมจะมารีวิวเครื่องเล่นใหม่นะ สถานที่เยอะแยะเลยในสิงคโปร์แบบนี้เนาะ
ตรงไหน นี่เหรอ
จ้ะ เครื่องเล่นเยอะเลยแบบนี้ที่สิงคโปร์ทับทิมมาเจออีกที่หนึ่งแต่ละตึกละตึกจะมีเครื่องเล่นไว้ให้เด็กๆเล่นนะคะ นี่ตรงนี้ปีนได้ไหมคะ มันจะเป็นอ่า
เหรอ
เดินข้ามตึกไปตึกหนึ่งตึกสองตึกสามทะลุไปที่ไหนก็จะมีแบบนี้ ทับทิมก็จะมาเจอ อีกจุดหนึ่ง ข้างหลังทับทิมจะรีวิวเครื่องเล่นในในสิงคโปร์ให้ดูนะ อันนี้ปีนป่ายเหรอ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะ <laughs> ปีนได้ไหม ปีนได้ไหมคะ พวกสไลเดอร์เนี่ยจะมีทุกจุดเลย ผ่านตึกไหนตึกไหนไปจะมี ให้เด็กๆไว้เล่นนะคะ
บ้าบ้าข้ามที่
โอ้โอ้
บ้าบ้า
อ่ะไงท้อง <laughs> มันจะเป็นด่านๆนะลูกถ้าข้ามไปนู่นมันก็จะเป็นด่านไอ้แบบปีนป่ายเห็นไหมคะ
ไหน
ทับทิมไปขึ้นจากตรงนู้นสิ แล้วเราก็จะไปข้ามไปแต่ละด่านน่ะอ่ะ
ตรงไหน
ทับทิมไปขึ้นบันไดมาก่อนไป ขึ้นไป
ตอนนี้หลงเว้ย
อ่ะไปขึ้นบันไดมา สตาร์ทที่บันไดมาเลยนะคะ โอเค โอเคแล้วเดินมาทางนี้เลย
ทางไหน
เดินมา ทางนี้ค่ะ โอเค โอเคไปตามสีแดงเลยนะ โอเค อ่าด่านเชือกค่ะ ปีนไงเนาะบัดนี้ <laughs> ไม่ได้แน่เลยไม่มีที่จับลูก โอ้ยไปยังไงเนาะบัดนี้คนอ้วนปีนไม่เป็นเลยบัด ต้องมีคนพยุง ฮะ เอาไงดี เอาดีไงอ้วน
ไม่มี
ไม่มีเชือกให้จับข้างบนเลยแล้วจะปีนยังไง ไม่มีเลยเนาะ โอเคไม่มีเราก็ถอยแหละถอยไปทางนู้นน่ะไปเล่นสไลเดอร์สีเหลืองอันใหม่นะ
จำล่ะ
จำไม่ได้มันสูงไปอ่ะถอยหลังไป โอเคแล้วเดินไปทางนู้น
โอ้ โอ้อยากไปเล่นตรงนู้นเราไป
อยากไปเล่นตรงนู้นเหรอ ป้านาต้องช่วยอ่ะ
ต้องช่วยอะไร
ต้องช่วยจับไง
อยากเล่นตรงนู้น
อันนี้มันสำหรับคนเก่งแล้วอ่ะเราป้านาเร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 ายังไม่ขายังไม่แข็งแรงเลย
แล้วนี่ที่ทำไม
ไปเราเราลองไปสไลเดอร์ตรงนู้นให้เพื่อนดูไป
สวัสดีค่ะอยากทำอะไรคะ
โอ้ตรงนี้เป็นที่นั่งเหรอ
เดี๋ยวจะไป ตุ๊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 
สไลด์สีชมพูก็ได้ลูก ตัวนี้ด้วยโอเค พร้อมยังเพื่อนๆพร้อมยังไปเลย <laughs> อย่า เดี๋ยวข้าวหลังเนาะเราไปเจอไอ้ที่เล่นใหม่ๆเราลง คลิปให้เพื่อนๆดูดีกว่า
บ๊ายบาย
bye bye <laughs> bye มาลูกมา
บ๊ายบาย
น้อง bye bye อ่ะ น้องบอย bye bye you say bye bye ไหม เออทางนี้ค่ะ อ่ะเรามามามาข้ามตรงนี้ที่เคยข้ามให้เพื่อนดูอ่าเป็น เป็นด่านอีกหนึ่งด่านที่ทีมข้ามมาแล้วนะ โอเค โอเค โอ้โหดูเขาเตรียมความพร้อมของเขานะคะ โอเคเพื่อนๆบอกเพื่อนๆด้วยมันต้องเดินยังไง
เดินแบบจริงเลย
อ่าพูดดังๆเพื่อนๆไม่ได้ยินเลย เราต้องผ่านไปทีละด่านนะคะมันจะเฉียงเฉียงหน่อย
ไม่ต้องพูด
โอ้ไม่ให้พูดด้วย ต้องมีสมาธิเหรอ
โอ้ตัวตัว
<laughs>
ลูก
ได้ล่ะมันเฉียงเฉียงนิดหน่อย
เราไป
โอเค โอเคแล้วเดินกลับ เดินกลับแล้วเราจะไปลงสไลเดอร์ตรงนู้นโอเค
ตัวไหน
ลงทางนู้น ค่อยๆมา โอเคมันเฉียงนิดหน่อยตรงนี้ จับมือแข็งๆไว้ เดี๋ยวเราจะฝึกไว้เดี๋ยวเราจะไปเล่นด่านไอ้ตรงป่าไม้ใหญ่ๆเนี่ยเหมือนเพื่อนนะวันนั้นน่ะที่เขาปีนสูงๆได้ไง นิดหน่อยตรงเนี้ย รอนะบรรนายไปรอสไลเดอร์นะ โอเค ตัวนี้ก็ได้
ตัวไหน นี่ไง
นี่นี่ตัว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 นู้นมันชันไปลูก เอาข้างๆก่อน
เนี่ย
เออ โอเค พร้อมยัง พร้อมแล้วลุยเลย
อันนี้เขาทำแบบ
one two three yeah
หนู
อ่ะบอกเพื่อนๆหน่อยว่า ทีม ไหนล่ะ <laughs> เดี๋ยวเพิ่งนะ หามุมก่อน เดี๋ยว นี่ตรงมุมนี้มุมนี้ อ่ะขึ้นไปแล้วบอกเพื่อนๆหน่อยนะว่า ถ้าทับทิมไปเจอของเล่นใหม่ๆ ทับทิมจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะอ่ะพูด ทีม เอา เอา ทางนี้ โอเค เอาแล้วป้านาจะปิดคลิปแล้วบอกเพื่อนๆบอกเพื่อนหน่อย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เดี๋ยวถ้าเจอเครื่องเล่นใหม่ๆ ทับทิมมารีวิวให้ดูนะ อ่ะ อ่ะบ๊ายบายที่สวย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
ติดตาม
ตามทับทิมหลังคุณป้าหนานะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าค่ะ หวังว่าจะได้เห็นเครื่องเล่นใหม่ๆ แล้วมาลงคลิปให้ดูนะคะ บ๊ายบาย <laughs>
จะเอานี่ช่วย
โอเค